ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bright Rider นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ S.H.Figuarts Zenkaizer จากขบวนการ Super Sentai Zenkaiger นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดของทางฝั่งเซนไตนั่นเองนะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเลยตั้งแต่สมัยเคียวริวเจอร์นะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยออกมาครบ 6 ตัวหลักเลยนั่นเองนะครับแล้วก็หายาวไปเลยจนทุกคนเนี่ยคิดว่ามันน่าจะลอยแพทางฝั่งเซนไตไปแล้วแหละสำหรับลายนี้นะครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยงานทามาชิก็ได้มีการเปิดเผยภาพโปรโมทนะครับผมเป็นภาพของเจ้าตัว Zenkaizer นั่นเองนะแล้วก็ต่อด้วยภาพของโกไคเรสจากขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีข่าวอะไรมามากมายนะเพราะว่าตัวที่ 2 ถัดจากตัว Zenkaizer ที่จะได้ออกวางจำหน่ายเนี่ยก็คือตัวของดอนโมโมทาโร่จากขบวนการดอนบราเธอร์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นขบวนการถัดไปต่อจาก Zenkaiger นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวที่2นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะว่าในส่วนของทางฝั่งเซนไตของลายนี้เนี่ยเขาจะมีการออกมาเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือว่าจะกลับไปลอยแพเหมือนเดิมอันนี้ก็รอดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามารีวิวกับเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ได้รับชมกันก่อนนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Channel ภูมิทอยรีวิวนะครับที่ได้ส่งต่อตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวแล้วก็สะสมนะครับผมก็ยังไงขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันที่ตัวกล่องนะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยยังมีดีไซน์ที่มีความคล้ายคลึงกับทางฝั่งของไรเดอร์นะครับก็อันนี้หยิบมาเทียบให้ดูนะกับกล่องของ Revice นะครับก็จะเห็นได้ว่า pattern การวางภาพแล้วก็ตำแหน่งการเจาะให้เห็น fig ด้านในเนี่ยยังคงมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันก็คือเป็นกล่องในลักษณะที่กล่องแนวยาวนั่นเองนะครับก็จะต่างจากพวกลายของซีรีส์อุลตร้าแมนนะที่ยังคงเป็นกล่องหนาแบบปกติอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวของ Zenkaizer เนี่ยจะมาเป็นโทนสีขาวนะสำหรับตัวกล่องนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับจะมีเป็นโลโก้นะครับผมของขบวนการ Zenkaiger นั่นเองนะซึ่งเป็นขบวนการที่ฉลองครบรอบ 45 ปีนั่นเองนะครับผม Super Sentai นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับผมรวมไปถึงด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเขามีหน้าตายังไงกันบ้างนะครับ ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแผงถาดด้านในก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าแน่นๆมาเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มือมาด้วยกันทั้งหมด 5 คู่นั่นเองนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์แปลงร่างอย่างตัวเกียร์ทริงเกอร์ด้วยนั่นเองนะครับเป็นอุปกรณ์แปลงร่างสำหรับซีรีส์ Zenkaiger นั่นเองนะทั้ง 5 คนนั่นเองนะครับผมก็ใช้เหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของใบคู่มือนะตัวนี้ก็จะแปะมาในส่วนของในกล่องเลยเหมือนซีรีส์ของรีไวท์เลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของปีกล่องด้านในนั่นเองนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะบอกนะครับผมการดึงจอยอะไรต่างๆแล้วก็วิธีการเล่นไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์แปลงร่างนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามา แกะดูกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์แปลงร่างอย่างตัวเกียร์ทริงเกอร์กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับผมเจ้าตัวเกียร์ทริงเกอร์นะครับก็เรียกได้ว่ารายละเอียดเนี่ยจัดว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมทั้งเรื่องของสีแล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยก็ถอดแบบมาจากซีรีส์เป๊ะๆเลยแต่ว่าจะมีบางจุดนะที่เขาไม่ได้ลงสีมาให้อย่างไอตัวปลายกระบอกปืนเนาะที่ปกติลายๆเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีชมพูสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ใส่มาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีการสกรีนนะครับผมเป็นชื่อเกียร์ทริงเกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ใส่ตัวของเซนไคเกียร์ตรงนี้นะครับก็ทำมาเป็นสีด้านเป็นโทนสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของมือเปลี่ยนเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่ามีด้วยกันทั้งหมด5คู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นมือแบนะครับผม3รูปแบบนะครับแล้วก็เป็นมือที่จับตัวของเกียร์ทริงเกอร์นะแล้วก็มือกำที่ติดอยู่กับตัวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับมือเปลี่ยนนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว fig ตัว Zenkaizer กันเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยนะฮะโอเคนะครับผมอันนี้ก็ปรับมุมกล้องเล็กน้อยนะครับนี่เลยนะครับผมแบบเต็มๆตัวกับเจ้า Zenkaizer นั่นเองนะครับผมก็ตัวจริงเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะก็ดีไซน์เจ้าตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นการผสมผสานนะครับผมระหว่าง2ขบวนการเข้าด้วยกันอย่างโกเรนเจอร์นะครับผมเป็นขบวนการแรกสุดเลยนะครับก็คือตัวสีแดงนั่นเองนะครับผมนี่เลยจะสังเกตเห็นได้จากหัวแล้วก็ดวงตานะที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆว่าถอดแบบมาจากตัวนั้นแบบเด๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็ pattern การเดินลายอะไรต่างๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะถอดแบบมาจากซีรีส์ของเซนไตแจ็คเกอร์นะครับผมเดนคิไตนั่นเองอันนี้ผมไม่มั่นใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะสำหรับขบวนการนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีตัวละครสีขาวอยู่ในทีมเหมือนกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ Zenkaizer เนี่ยเขาจะพยายามเน้นสีขาวซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าก็จะมีการแทรกสีต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะครับสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองรวมไปถึงสีแดงกลางลำตัวด้วยนะครับผมเนี่ยที่ตั้งแต่หัวยันเท้ามาเลยนะครับก็จะเป็นกึ่งกลางพอดีนะครับก็จะเป็นการบ่งบอกนะครับผมว่าเขาเนี่ยคือผู้นำของทุกสีนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเกราะเนี่ยก็จะมีเป็นการตัดเฉดสีทองด้วยนั่นเองนะก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันดูเข้ากันดีนะเวลามันตัดกับสีขาวนะครับผมมันก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันดูแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็พวกแขนขาก็จะมาเป็นในรูปแบบของกำไลนั่นเองนะในส่วนของสีทองนะครับแล้วก็ด้านหน้าหน้าอกตรงนี้ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการ Zenkaiger เป็นขบวนการของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนหัวนะครับนี่นะฮะก็ผมค่อนข้างชอบดวงตาเขานะเพราะว่า layer ด้านในเนี่ยมันจะเป็นจุดๆๆนะครับผมเหมือนตัวโกเรนเจอร์ตัวสีแดงเลยนะครับคือเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าผากนะครับจะเป็นหมายเลข45นะครับก็คือขบวนการที่45นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะตัว V นั่นเองนะแต่ว่าค่อนข้างบางนะอันนี้ใครที่เล่นก็ระมัดระวังในการเล่นกันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าน่าจะหักง่ายพอสมควรเลยนะครับถ้าร่วงก็ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไปโผล่ในดอนบาเทอร์ด้วยนะ ซึ่งจะเปลี่ยนโทนสีที่มันเป็นสีฉูดฉาดทั้งหลายเนี่ยเป็นสีโทนมืดหรือว่าโทนสีดำหมดเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าพอมันไปโผล่ในซีรีส์นั้นแล้วเนี่ยโคตรเท่นะ เท่ชิบหายนะครับผมเท่กว่าซีรีส์ตัวเองนะครับเพราะว่า character มันจะคนละขั้วกับในซีรีส์ของตัวเองเลยอะไรประมาณนี้แต่ก็ขอไม่ spoil แล้วกันนะเราไปรับชมกันดูนะแต่บอกเลยว่าเท่โคตรๆนะครับผมอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็ใต้เท้านะครับก็จะลักษณะประมาณนี้เขาก็จะไม่ได้เน้นมามากเท่ากับพวกไรเดอร์นะที่จะเป็นแบบสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับก็จะเป็น detail นะครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นเนาะในซีรีส์นะครับผมก็จะเห็นแบบผ้าคลุมมันปิดๆอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม อันนี้ก็เห็นด้านหลังแหละอะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวัสดุเนี่ยตัวนี้เขาจะเน้นมาเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะถ้าเทียบกับทางฝั่งไรเดอร์นะนี่นะฮะเดี๋ยวหยิบมาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับนี่คือตัวรีไวนะตัวของ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่า Zenkaizer มันจะค่อนข้างเตี้ยกว่าพอสมควรเลยแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะเบากว่านะตัวของรีไวจะหนักกว่าด้วยความที่ว่ามันจะยางซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าไอ Zenkaizer เนี่ยมันจะมีพลาสติกแบบเหมือนแบบซีรีส์ก่อนๆนะครับผมซึ่งไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมด้านหลังเนี่ยตอนแรกผมค่อนข้างที่จะกังวลนะเพราะว่าภาพโปรโมทเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมว่ามันคือวัสดุอะไรแต่พอมาจับของจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบกึ่งยางกึ่งพลาสติกเนาะซึ่งเขาจะไม่ได้ฝังลวดมาให้นะครับผมแต่ว่าสามารถดัดงอได้นะครับแล้วก็ทำมาเป็นจีบในลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ว่าปกคอเสื้อเขาเนี่ยยังเป็นพลาสติกแข็งเหมือนเดิมนะก็คือถ้าบีบมากๆเนี่ยตรงนี้แตกได้เลยนะแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบตัวล็อกไอตัวผ้าคลุมด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเฉดสีเนี่ยเห็นไหมมันคนละเบอร์กันเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้อควรระวังก็คือเกี่ยวกับการเล่นนั่นเองนะคือด้วยความที่ว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นสีขาวใช่ไหมก็ถ้าเกิดว่าเรามือเลอะหรืออะไรเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยผมไปจับอะไรมาก็ไม่รู้นะครับก็คือติดได้ง่ายมากนะครับผมก็ระมัดระวังในการเล่นก็คือถ้าจะเล่นเนี่ยมือควรจะสะอาดในระดับหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันเปื้อนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคก็ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันในส่วนของจุดขยับนะครับหัวเนี่ยสามารถก้มได้ประมาณนี้นะแล้วก็เงยได้ประมาณนี้ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือในส่วนของปกคอเสื้อที่มันเป็นพลาสติกแข็งนั่นเองนะครับคือ fix มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปซ้ายไปขวาได้นะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำเป็นยางก็น่าจะดีกว่านะแต่ว่าก็พวกความเงาอะไรก็คงได้ไม่เท่านี้นะครับผมก็แลกกันไปนะครับก็จะ limit หน่อยนะในส่วนของหัวนะครับได้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนจุดขยับของหน้าอกกับเอวเนี่ยผมขอนับรวมเป็นจุดเดียวกันเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันขยับค่อนข้างยากนะตัวนี้เพราะมันติดผ้าคลุมนะครับถ้าเกิดว่าจะขยับแค่หน้าอกอย่างเดียวนะครับก็จะสามารถขึ้นได้ประมาณนี้นะครับขึ้นได้เยอะนะแล้วก็ก้มได้จะประมาณนี้ก้มก็ได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไปซ้าย ไปขวาได้เล็กน้อยนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้แบบ360องศาขนาดนั้นนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เกาะไหล่เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ติดกับหัวไหล่นะครับผมแล้วก็ด้านในจะเป็นบอลจอยนะครับนี่เลยนะลักษณะประมาณนี้นะครับผมหมุนได้รอบทิศเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะติดปัญหาตรงที่ว่าไอตัวพวกมุมต่างๆของตัวเกาะไหล่เนี่ยมันจะไปแบบไปขูดกับตัวผ้าคลุมแล้วก็ตัวหน้าอกได้นะถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ดีนะครับก็ระมัดระวังในการเล่นกันสักนิดนึงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็หัวไหล่จะขึ้นได้ประมาณนี้นะก็คือเวลาขึ้นเนี่ยไอ้พวกเกาะไหล่เนี่ยมันจะขึ้นไปด้วยกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็จัดมุมจัดองศากันดีๆนะมันจะขึ้นได้เยอะกว่านี้แหละอันนี้แต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าเล่นกับมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะสามารถดึงออกมาได้อีกหนึ่ง step นั่นเองนะครับ นะตามตัวที่กล่องเขาได้บอกมานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะหมุนได้นะครับ360นะ300ป่าวะ โอเค360นะครับผมนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ bicep นะครับจะย้ายมาจากตรงนี้นะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนในส่วนของกำไลนั่นเองนะสีทองนะครับก็เป็นการเก็บข้อต่อที่เนียนดีนะครับผมก็จะสามารถหมุนได้360เลยนะครับผมแต่มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะตรงที่ว่ามันจะปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่มันแบบเลื่อนต่ำลงมาก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อศอกจะขึ้นได้ประมาณนี้นะจะติดในส่วนของกำไลข้อมือส่วนตรงนี้นะครับผมก็เลยพับไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มือหมุนได้360ปกตินะครับอันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนขานะครับก็จะขึ้นได้ประมาณนี้นะอันนี้ ทำแบบให้ดึงลงให้ดูก่อนนะขึ้นได้น้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราดึงลงมานี่นะจะเป็นในลักษณะประมาณนี้เลยก็จะขึ้นได้90องศาเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะไปหลังได้เล็กน้อยนะเพราะว่าไอ้ดีไซน์ตรงก้นตรงนี้เนี่ยมันทำมุมมาน้อยกว่าด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ต้นขาจะหมุนได้360เลยในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมหัวเข่าพับได้ติดในส่วนของกำไลขาเหมือนกันนะครับผมมีปัญหาเหมือนกับตัวข้อศอกเลยนะที่เป็นกำไลข้อมือนะครับแบบเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตัวเท้านะครับจะลงได้ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะปลายเท้าสามารถขึ้นลงได้นะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมไปซ้ายไปขวาได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Zenkaizer เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว S&S Figuarts Zenkaizer นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่ต้องขอชื่นชมเลยก็คือในส่วนของ detail รายละเอียดเจ้าตัวนี้นะที่ใส่ออกมาได้ครบครันมากๆนะครับผมก็คือดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นตัว body ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมดีงามมากๆนะครับแต่ว่าข้อเสียก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างอย่างเช่นจุดขยับบางจุดอย่างเช่นหัวนะครับที่ตัวปกคอเสื้ออย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับก็ทำให้ตัวหัวเนี่ยมันสามารถขยับได้ น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกาะไหล่ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะด้วยความที่ว่ามันมีทั้งผ้าคลุมแล้วก็ตัวเกาะหน้าอกที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรละประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel นั่นเองนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวอะไรก็ฝากการติดตามชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ